สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยจะแยกน้อยจะน้อยรอบปกติจะมีน้อยพิเศษน้อยปกติตามด้วยน้อย วี ไอ พี จ้าแนวทางของวันพฤหัสวันที่สองเดือนสิบตุลาจะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า สำหรับผลวันที่หนึ่ง น้อยรอบพิเศษเลขเด่น หนึ่งกับสองจะพ้นพิเศษหนึ่งหาศูนย์หลังหนึ่งสามบนหนึ่งหนึ่งหาของเฮานี่บนมาลักร้อยลักสิบเนาะหนึ่งมาอยู่ลักร้อยเนาะจ้ะ ล่างหนึ่งสามเข่าตรงตรงจะเน้นพิตูเนาะเน้นหนึ่งสี่กับหนึ่งหาแต่ถือว่ามาให้เฮาแบบตรงๆเลยเนาะจะเด่นหนึ่งของเฮามาจะอย่างสวยเลยหนึ่งสาม สำหรับน้อยรอบ ปกติจ้ะ เด่นแปดกับหา ผลรอบปกติหกแปดสามลางสี่เจ็ดอ่าลางสี่เจ็ดนี่พลาดไปเนาะของเขามีห้าเจ็ดมาสี่เจ็ดแต้มเดียวสำหรับบนนี่แปดสามนี่ถือว่ามาตรงตรงโตเนียนจ้า เด่นแปดมา หน่วยรอบ วี พี รอบสุดท้ายจะเด่นหนึ่งกับสองผล วี พี จะศูนย์หกสี่ห้าแปดอันนี้ถือว่าพลาดไปเนาะสำหรับ วี พี สามหน่วยมื้อนี้ให้สามมาสองจะปังอยู่สำหรับห้าหน่วยของเรามื้อนี้มาตรงๆเลยเนาะ สำหรับเลขเบิ้ลนี่ลองเบิ้ลเบิ้ลบ่มาเลยเนาะมื้อนี้สำหรับเบิ้ลเจ็ดเจ็ดนี่ไปออกรัฐบาลไทยแล้วจะรัฐบาลไทยเอาไปก่อนโอ้โห ให้ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามละกันเนาะเขาตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เนาะจ้ะหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจเนาะจ้ะฝากด้วยละกันเนาะยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามละกันจะสำหรับฮานอยของเฮาเมื่อวานโชว์ผลงานจะโชว์ผลงาน ฮานอยมันร่วมฟุกแกเมื่อวาน แตกสามตัวโต๊ดจะรอบสุดท้ายสามตัวบนโอ้โหสำหรับฮานอยของเฮาเมื่อวานถือว่าแตกสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างกันเลยทีเดียวเนาะน้อยเฉพาะกิจกลับมาจากหกเจ็ด สำหรับน้อยพิเศษก็เต็มเต็มเลยจ้าน้อยรอบปกติจ้าน้อยรอบปกติสำหรับน้อยรอบ วี ไอ พี จ้าโอ้โห วี ไอ พี เข้ามา บนเข้ามาศูนย์หกสี่ห้าแปด สำหรับแนวทางของเฮาหน่วยรอบสุดท้ายนี่ถือว่าโอ้โหเกินต้านกันเลยทีเดียวเนาะเด้งข้างอีหลีจ้า แตกสามตัวโต๊ดจ้าหกศูนย์สี่เข้ามาศูนย์หกสี่ สองตัวบนหกสี่ของเฮาคู่เด่นมาจะเด่นสี่เด่นหกสี่หกล่างห้าแปด มาเต็มๆเลยสำหรับ นอย วี พี แตกสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างหาน้อยมันรวมนี่พลาดแค่หาศูนย์ตัวเดียวเนาะชุดกันจับบ่ได้จะหาศูนย์สิครบสี่น้อยจ้ะแต่แค่นี้ก็ถือว่าฟุกแล้วเนาะสำหรับมัดรวมของเฮา หายินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามละกันเนาะ เมื่อวานแนวทางออกลายซะด้วยเนาะจ้ะ สำหรับแยกหน่วยของเฮามื้อนี้ฝากตามต่อละกันจะลงให้สองสูตรคือเก่าจะสำหรับฮานอยของเฮาเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะถ้าบ่มักแยกหน่วยกะ มีมัดรวมให้รับชมจะสำหรับมัดรวมนี่คือบอกก่อนว่ารวมทุกหน่วยเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะมีตัวมักตัวชอบล่ะค่ะอย่าลืมไปกับถูกข้างเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถ ปล่อยผ่านได้จะเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าและก็มีหลุดจ้า หน่วยพิเศษมื้อนี้ให้เด่นหนึ่งกับหก จับคู่เด่นหนึ่งจ้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกสองน้อยรอบพิเศษลองเบิร์นหาหา สำหรับน้อยรอบปกติให้เด่นเจ็ดและสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองหกสองเจ็ด หน่วยรอบปกติกับรอบ พิเศษนี่ระวังเบิ้ลหาหา หน่วยรอบ วี พี จากเก้ากับหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปด เก้าหนึ่งสำหรับเด่นหนึ่ง วี พี หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกน้อยรอบสุดท้าย วี พี ลองเบิ้ลเก้าเก้าจ้า สำหรับตัวเน้นจ้า ลองเบิ้ลเก้าเก้าหนึ่งห้าหนึ่งหก เก้าสี่เก้าแปด สองห้า สองหก ห้าห้าเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ ห้าห้า หกแปด หกเก้าหนึ่งสามกับหนึ่งสี่ อ่าโอเคเรียบร้อยจะสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจะคอยมาปังปังคอยมาเด้งเด้งคอยมาตัวเน้นตัวจอละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้รอจะเพื่อรอรับการแจ้งเตือนเวลาที่ลงแนวทาง ใหม่ๆให้สิได้บ่พลาดเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจ้าสวัสดีจ้า